สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊หน่อยมาละเด้อ มาพ้อพี่น้องคือเก่าเนาะที่เก่ากับเวลาก็บ่ใคร <laughs> บ่ใครอยู่ เป็นอันปานใดนะกะ <coughs> เจ๊หน่อยกะ ย่ายหน่อยเนาะย่าหน่อยพุ่นละก็ได้มาคุยกับพี่น้องเนาะ ส่วน นี่ส่วนใหญ่ช่วงนี้เนาะคนก็คุยเรื่องการเมืองกันผู้ใดบ่คุยเรื่องการเมืองก็กลายเป็นคนบ่ทันสมัยเนาะ ก่อนอื่นเจ๊หน่อยก็ขอบคุณเลข อันแฟนรายการเนาะที่เขามาคอมเมนต์ว่า ก็ แสดงความคิดเห็นหลายอะไรแนวก็ไปในแนวทางเดียวกันพุ่นละพุ่นละส่วนใหญ่ก็ ว่ามันมีอยู่ทั่วโลกพุ่นละแฟนรายการเนาะของเจ๊หน่อยเนาะ หากสิบ่มีบ่มีหลายเท่ารายการอื่นเนาะก็ออกอยู่ Sunai TV ก็ ถึงว่าคนนึงฟังเฮาเฮาก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดหน้าที่ของประชาชนพลเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ พี่น้องเฮาก็ติดตามข่าวเนาะบ่ว่าสิเป็นข่าวโควิดบ่ว่าสิเป็นข่าววัคซีนบ่ว่าสิเป็นข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยว่าซั่นเถาะประเทศอื่นก็เฮาก็ให้ความสำคัญแต่ว่า ทุกคนก็ต้องสนใจประเทศเจ้าของหลายกว่าหมู่เนาะก็เจ๊หน่อยก็ขอบคุณหลายๆที่ แฟนรายการอยู่ทั่วโลกนั่นแหละเนาะ เมืองไทยเมือง เยอรมันเยอรมันมีซุปประเทศนั่นแหละพี่น้อง ก็เจ๊หน่อยก็ ขอบคุณหลายๆเนาะก็ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะขอพระเจ้าคุ้มครองแม่นบ่ <coughs> บางเทื่อก็เว้าบ่ครบถ้วน <coughs> ก็เบิ่ง หลายๆหม่องใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊หน่อยก็เว้าในมุมมองของเจ๊หน่อยเนาะ ก็ ช่วงนี้เฮาก็เบิ่งเนาะเด็กน้อยเขาก็ออกมาลูกหลานเฮาก็ออกมา เนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลนั่นก็ คันว่าเรื่องปราบปรามประชาชนคันว่าเรื่อง สกัดเด็กน้อยนี่โอ้ยไวขนาดเนาะ ไฟไหม้นี่ก็บ่สนใจให้ประชาชนซอยเหลือกันเองแม่นบ่ ไฟไหม้โรงงานเนี่ยเนาะ แต่ว่าบัดเด็กน้อยออกมานี่โอ้ยจะว่าเอาเงินมาแต่ไสมาปราบปรามเด็กน้อยมาฉีดน้ำเอาจักเอาน้ำมาแต่ไสไวขนาด มาฉีดไล่เด็กน้อยเนาะเอา รถมาตันทางเอาอีหยังที่มี แนวตันทางนี่เอามาเบิดคันคันเรื่องเอามาป้องกันบ่ให้เจ้าของเสียอำนาจว่าซั่นเถาะ บ่มีฟังบ่มีสนใจเนาะ เกณฑ์ก็จักสิว่าจังไดเนาะ สื่อตอนมื้อนี้สิเอาว่าจังไดล่ะเนาะพี่น้องเนาะเกณฑ์ก็อยากบอกว่า สื่อตอนว่า ยุคยุคเขายากหมากแพงเนาะ ประชาชน ตายโลนไปว่าแม่นใบไม้เนาะ เขาอยู่สู่วิกฤตว่าซั่นเถาะประเทศไทย ปีนี้เนาะ เป็นปีที่ยุค เขายากหมากแพงอีหลีเนาะ ประชาชนโลนตายล่มหายตายจากพี่น้องป้องปายเฮาว่าแม่นใบไม้เนาะโลนลงเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลก็บ่ได้สนใจ วัคซีนเขาบอกว่ามันบ่ดีปานใดบ่ดีปานใดประชาชนคนไทยก็อยากฉีดเพราะว่ามันบ่มีทางเลือกเด้ มันบ่มีทางเลือกบ่มีทางเฮาสิ อัน เฮ็ดจังใดน่ะไปนอนผู้เฒ่าผู้โทเด็กเล็กเด็กน้อยแม่ลูก อ่อนแม่ม่านไปนอนเนาะบางคนก็ตายไปพี่น้องน่าสงสารเนาะ น่าสงสารน่าเห็นใจเนาะ รัฐบาลก็สิมีแต่ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ปิด มันบ่คิดว่าเขาบ่มีสิกินคนนั่นเห็นบ่พี่น้องเขาออกมานี่เนาะ เงินบ่มีงานบ่มีเนาะพากันออกมาคุณสมบัติบุญงามอนงค์แล้วก็ เอารถออกมาผู้ผู้มีรถมันก็ดีเนาะออกมามันก็ป้องกันเขาขีดน้ำใส่ขีด สารเคมีใส่อีหยังมันก็ บ่เป็นหยังเนาะ เฮานั่งอยู่ในรถเฮาสิไปไสก็ได้แม่นบ่บ่ผิดแม่นบ่ แต่ว่าผู้บ่มีรถก็ลำบากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดจังไดได้ก็เฮ็ด ตามที่เฮาเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ดิฉันก็ เห็นใจเนาะ เพราะว่าเผด็จการนี่มันบ่ยอมออกจากอำนาจมันเหนียวกว่าปิงเกาะงัวเกาะควายอีกว่าซั่นเถาะไปประเทศไทยนี่ มันกับ นายทุนนี่เนาะ กับเผด็จการนี่เนาะ กินประชาชนว่าแม่นหับอันว่าแม่นเห็บเนาะ ว่าแม่นหมัดว่าแม่นปิงเนาะเกาะประชาชนเกาะประเทศไทยเนาะ นายทุนใหญ่ๆก็ได้เนาะ ดิฉันโอ้ยเห็นคุณณวัฒน์ออกมาก็เป็นตาเลือดตนเราคนมักทำงานเนาะมักซอยเหลือเพื่อนมนุษย์เนาะเราก็สิเข้าใจถึงสัจธรรมหลายขึ้นเราป่วยเนาะ เราก็อยากซอยพี่ซอยน้องเราประกาศ เราก็บอกว่า อันซีพีนี่เอามาซอยแม่กิน กินหัวหมู่เฮาหลายแล้วเอาเปรียบประชาชนหลายแล้วเนาะเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นเนาะก็ออกมาว่าเพิ่นไปบริจาคโอ้ยซ้ำนั่นมันบ่เพียงพอดอก ส่วนใหญ่ก็เอาไปถวายเจ้าพุ่นละเนาะแต่ว่าประชาชนนี่สิตายนี่บ่มีแหละ เฮ็ดพอเอาหน้าเอาตาสละเมียเพิ่นกับลูกหลานเพิ่นก็ได้เนาะ เมียเมียคุณฟุกบ่ เนาะแต่ว่าก็ดีก็บ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ดิฉันนี่ก็โอ้ยเบิ่งข่าวทางบ้านเฮาเนาะ ฆ่ากันตายกันหลายเพราะว่ากฎหมายมันคนคนรักษากฎหมายบ่ดีว่าซั่นเถาะ ฆ่าเจ้าของฆ่ากันตายปล้นจี้ยาเสพติดโอ้ยพี่น้องเพิ่นจะ เป็นคือ นรกนี่ล่ะประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนาะหันหน้าไปทางใดรัฐบาลบ่มีหม้องเพิงว่าซั่นเถาะไป ศาลนี่ก็ บ่มี ประชาชนก็ ศาลนี่ประเทศไทยนี่เนาะส่วนใหญ่เนาะ ผู้พิพากษาเนาะ ก็สั่งได้คักกว่าก๋วยเตี๋ยวอีกส่วนใหญ่เนาะผู้ดีก็มีอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ผู้เขาเจ้าทนบ่ได้บางคนก็ไปฆ่าตัวตายเนาะปีกายเนาะ ก็น่าสงสารเนาะวัคซีนเนาะ ก็บ่มีจังคุณอันนวัดเราก็มีเงินเนาะ ก็ เป็นคนดีนำดิฉันก็ดีใจนำที่เรา เศร้าเนาะ เราสิได้กลับบ้านเร็วๆนี้เนาะ นายกทักษิณเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็เว้าเรื่อง ประชาชนเนาะดิฉันก็ ดีใจค่ะเราได้กลับประเทศไทยเนาะ นายแลมโบ้หมาเขาเลี้ยงไว้บ่ว่านาย อันบ่มีสาระบัดเรื่องบักพ้นนั่นนะเสนอหน้าดีขนาด เรื่องนายพ้นน่ะ ฆาตกรฆ่าหลานนั่นน่ะ แม่นบ่ ก็เป็นผู้ต้องหาอยู่เดียวนี่บ่ทันได้ ศาลบ่ทันได้ตัดสินคันบ่ทันได้ตัดสินก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าก็ถือเป็นผู้ต้องหาแล้วเนาะ ใส่ใจดีขนาด เพิ่นก็ออกมาเว้าว่าให้นายกทักษิณออกมาจังจังซั่นจังซี่ มันขู่ได้นี่ นายบ่มีสาระนี่มันขู่นายกทักษิณได้นี่ คันทางเฮาไปเว้ามันเอาผิดเฮาได้เด้ นายแลมโบ้ก็ออกมา ดิฉันก็อยากเบิ่งอยู่ดอกคันนายกทักษิณมานายแลมโบ้มันสิไปมุดอยู่หูใดเนาะ ดิฉันก็บ่ให้ราคาอีหยังมันดอกนายอึ่งอ่างนี่เนาะนายสถุนสกุลอีหยังไปเปลี่ยนชื่อนี่เนาะ ดิฉันเบิ่งแล้วก็โอ้พี่น้องเขาเลี้ยงหมาไว้เนาะเอาไว้ถ้าเห่าไว้ถ้ากัดคนย่ำสิ อันมาไล่เขาออกจากอำนาจว่าซั่นเถาะเนาะ ดิฉันเบิ่งประชาชนเนาะวัคซีนก็บ่มีโอ้ยเบิ่งพระก็ใส่ชุด ว่าแม่นจักเป็นหมอเป็นพระจักเป็นชาวบ้านเนาะ ฆ่าประชาอันเผาเผาคนตายนะ จนบ่มีเหือมีแห้งว่าว่าหมอก็ได้เนาะ วัคซีนมันบ่ดีปานใดก็สิคุ้มฉีดให้ประชาชนประชาชนก็สิฉีดเพราะว่ามันบ่มีเด้มันบ่มีทางเลือกเนาะ เพราะฉะนั้นประชาชนนี่ก็น่าเห็นใจเนาะ อันหมอก็น่าเห็นใจเนาะหมอดีก็หลายเนาะพี่น้องเนาะสสฝ่ายค้านเว้าจนปากสิ จีกถึงหูหูมันก็บ่ฟัง มันทหารนี่มันก็ยังสิอยากประชาชนบ่มีสิอยู่สิกินเนาะ มันยังบ่เลิกล้มสิซื้ออัน เรือดำน้ำซื้ออาวุธซื้อรถถังแม่นบ่ มันสิซื้อมาหาพ่อหาแม่มันบ่ดิฉันว่าเนาะ ประชาชนบ่มีสิกินนี่มันเป็นหยังมันจังบ่สนใจบ่เบิ่ง คัน ถามนายป้อมนายตือโป้ยก่ายนั่นเนาะ ก็ว่าบ่รู้ อันนายกประยุทธ์ก็เว้า แถลงว่าซั่นเถอะเนาะหวานกล้วยดิบเขาเอิ้นเนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะว่าซั่น บัดยามเพิ่นสูนบัดยามเพิ่นควบคุมอารมณ์บ่ได้จักว่าตาว่าอั่น ตาก็ไปพ่อตา นิสัยน่ะเนาะ สี่ไม้สี่มือด่าเขาก็ลองมาไล่กูสิลองมาได้ดูสิเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นบ่ไปเพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกใครจะทำไมว่าซั่น ขนาดบริหารบ้านเมืองกิ๊บหายไหว้วอดเนาะ โควิดนี่มาซอยมันได้นี่ซอยทั้งได้กู้เงินสนุกกู้เงินสนุกเอาไปแบ่งกัน ให้ประชาชนก็ให้เพราะซ้ำนั่นล่ะอันแรกอันอีหยังคนละเครื่องเพิ่นคือยังภูเก็ตนี่ก็ มิดว่าแม่นปราสาทคนเขาบ่ไปโควิดแม่นบ่ ความคิดแต่ละอย่างนี่ สร้างแต่ความคิดหายแม่นบ่ให้ประชาชน เดี๋ยวก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวก็ปิด ผู้บ่มีมันล็อกดาวน์บ่ให้เขาออกจากบ้านบ่ให้เขาไปหากินเขาหาเช้ากินค่ำแม่นบ่ ได้บ่ได้ก็ต้องออกไปเพราะว่าลูกเมียถ่ากินอันซุมมันมีนอนกินเงินเดือนนี่สองตำแหน่งสามตำแหน่งอยู่บ้านฟรีอยู่บ้าน น้ำไฟบ่ได้เสียค่าทาสบริวารบ่ได้จ้างนี่มันก็เฮ็ดจังได๋ก็ได้มันบ่เข้าใจแม่นบ่ ก็คือดิฉันว่าก็ คนมันบ่เคยทุกข์บ่เคยยากเนาะ มันก็ลักษณะคือจังดิฉันว่านั่นล่ะคือคนบ่เคยปวดแขวเนาะมันบ่มีความรู้สึก ถ้าคนเขาเคยปวดแขวก็คือคนเคยทุกข์เคยยากนี่เขาสิเข้าใจความรู้สึกกัน แม่นบ่ มันสิเข้าใจมันสิเห็นอกเห็นใจ คนบ่เคยมีอยู่มีกินคนเคยทุกข์เคยยากคือจังดิฉันนี่ เคยทุกข์เคยยากเคยลำบากเนาะ มาเมืองนอกก็บ่แม่นว่าสิมาโรยด้วยกลีบกุหลาบมาคันเฮา อดทนเฮาต่อสู้ แม่นบ่มันก็ไปรอด คันสิขี้คร้านคันสิอยากสำบายก็นอนอยู่เมืองไทยเนาะบ้านเจ้าของแม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ทุกอย่างคัน อดทนเนาะมันก็จะดีเนาะแม่นบ่พี่น้องคันสู้คันซนเนาะ ดิฉันก็ว่าเอ๊ะก็ได้คุยกับหมู่หลายคนเนาะ ประเทศไทยนี่คันยังสิเป็นจังซี่นี่มันสิไปบ่รอดประชาชนออกมามันก็เอา ผู้ใดผู้ใดมันซื้อได้มันก็ซื้อผู้ใดมันขู่ได้มันก็ขู่ผู้ใดมันฆ่าได้มันก็ฆ่าแม่นบ่ผู้ใดมันจับได้มันก็จับ ลูกหลานเฮาออกมาเสียงส่วนใหญ่เสียงคนร้องระงม โอ้ยทุกข์ยากลำบากเนาะ ในประเทศไทยนี่ว่าแม่นหมอละหกได้พี่น้องเพราะว่าหยังผู้มีกินก็ฮ้องระงมผู้เก็บผู้ป่วยเนาะผู้ตกการตกงานผู้ ถือกระทำมันน่าสงสารน่าเห็นใจเนาะ คนมันบ่เข้าใจเพราะว่าคนมันบ่เคยอยู่ในสภาพนั้นแม่นบ่พี่น้อง ดิฉันว่านี่ อันมันเป็นคำ เขาเจ้าสิว่าเป็นคำทำนายก็แม่นเนาะหมู่เขาเจ้าส่งมาให้เนาะ สมัยตั้งแต่โดนแล้วแม่นบ่พี่น้อง อัน เขาเจ้าอันเว้าให้เนาะ อันสิสิเว้าให้พี่น้องฟังเด้ออันค้างไว้แต่เที่ยวที่แล้วเนาะ ขุนนางสิผยองว่าซั่นคำทำนายเขาเจ้าว่าทุกอย่างมันก็เป็นเป็นคือยังมันสำเร็จแล้วเนาะ ขุนนางมันสิผยองก็คือ คือเดี๋ยวนี้ล่ะ คือพวกรัฐมนตรีพวก ทหารพวกอำมาตย์พวกเผด็จการทั้งหลายนี่มันบ่ย้านบ่เกรงประชาชนเนาะเขาเรียกว่ามันผยองจองหองเนาะ บ่ฟังผู้ใดเนาะเขาเรียกว่าขุนนางสิผยองมันก็แม่นอีหลีเด้แม่นบ่ เงินทองสิเป็นพระเจ้ามันก็แม่นอีหลีพี่น้อง คันสิเปรียบแล้วเนาะแต่กี้เฮา พวกดิฉันนี่เชื่อพระเจ้าย้านพระเจ้าก็ทุกอันทุกแนวเนาะให้ความสำคัญกับพระเจ้านี่อันดับหนึ่งในชีวิตแม่นบ่ แต่คนส่วนใหญ่ที่เขาเจ้าบ่ฮู้จักกับพระเจ้านี่ เงินทองเนาะคือจังพวกเผด็จการเดี๋ยวนี้ละ เอาเงินทองเป็นพระเจ้า ผู้ใดสิตายผู้ใดสิเป็นฆ่าเหยียบหัวประชาชนฆ่าประชาชนประชาชนที่ทุกข์ที่ยากไปเอาวัคซีนมาขาย อันบ่รักษาบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคันแม่นเข้าโรงพยาบาลก็ว่าห้าสิบ ห้าสิบวัคซีนน่ะเนาะฉีดสองเข็มแล้วก็ยังติดโควิดคือเก่าแม่นบ่ รัฐบาลชุดนี้เนาะ เผด็จการชุดนี้ก็เห็น เงินเป็นพระเจ้าเฮ็ดทุกแนว เพื่อว่าสิเอาเปรียบเอารัดเพื่อว่าสิ กดขี่ข่มเหงประชาชนเนาะ ก็คือเห็นเงินเป็นพระเจ้าว่าซั่นเถาะ บ่ได้เห็น คนอย่างอื่นสำคัญบ่ได้เห็นชีวิตประชาชนบ่ได้เห็นความสุข ประชาชนเป็นที่หนึ่งแม่นบ่ เห็นเงินเป็นพระเจ้านี่ก็สำเร็จแล้วพี่น้องแม่นบ่ แล้วต่อมาแม่นหยังบาดนี้ ผู้เฒ่าสิเป็นกำพร้าว่าซั่น เดี๋ยวนี้ก็แม่นว่าซั่นมันมีหม่องเลี้ยงผู้เฒ่าเนาะคือจังอเมริกานี่ก็ ใครแหน่จักหน่อยเขาเก็บภาษีเนาะบ่สิขายอิหยังก็สร้างเนาะบ่แม่นแต่ข้าราชการคือบ้านเฮาเนาะ เขาก็สิมีเงินบำเงินกินว่าซั่นเถาะเงินเฒ่าเงินผู้เฒ่าเนาะ ลูกหลานบ่เบิ่งหรือลูกหลานบ่มีการมีงานทำก็ได้ เทคแคร์ผู้เฒ่าก็รัฐบาลก็ให้เงินเดือน ก็บ่ปานใดเนาะแต่เมืองไทยเมืองลาวเมือง ทางบ้านเฮาทางเอเชียผู้เฒ่าสิเป็นกำพร้านี่คือ พ่อแม่ที่ถูกลูกถิ่มป้าไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยทำงานในหมอกในเมือง แล้วบางคนก็ถิ่มพ่อถิ่มแม่ไปเลยเนาะผู้ใดบ่มีความกตัญญูบ่ได้เหลียวแลพ่อแม่ปล่อยให้พ่อแม่ ตายแบบโดดเดี่ยวเนาะอันนี้มันก็สำเร็จแล้วพี่น้อง อัน ผู้เฒ่าสิเป็นกำพร้านี่เนาะมันก็แม่นสำเร็จคือจังเขาเจ้าว่าเป็นคำทำนายโบราณเนาะแต่ว่าเฮาบ่เชื่อเฮาก็ ก็คือจังแม่นความจริงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต่อมาบัดนี้พี่น้องสิเป็นศัตรูนี่เนาะ พี่น้องกันซุมื้อนี่ ก็ฆ่ากันย้อนเงินย้อนทองเนาะ ย้อนอำนาจวาสนาย้อน กินยาบ้า ย้อนแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันก็เป็นศัตรูกันพี่น้องก็ได้เนาะโดยเฉพาะคนไทยเนาะพี่น้องร่วมชาติแม่นบ่ ถูกเผด็จการเยาะให้ผิดกันมี มี ไอ โอ มีอีหยังเฮ็ดให้มาเนาะ มี fake news มีหยังเฮ็ดให้ ใส่ร้ายป้ายสีกันเนาะคือมีเหลืองมีแดงเนาะ มีลูกเสือชาวบ้าน มีกลุ่มนวพลสมัยนั้นเนาะ มี อัน นักศึกษา มีชาวบ้านเนาะ เฮ็ดให้ซังกันฆ่ากันคนไทยแทนที่สิฮักกันคือประเทศอื่นแม่นบ่ พี่น้องร่วมชาติก็ฆ่ากันคือปีห้าสามน่ะ ปีสามห้าปีห้าสามห้าสองเดี๋ยวนี้แม่นบ่ เผด็จการหลงเรื่องอยู่ในอำนาจหลงอยู่ในอำนาจเงินเนาะ เหาะให้ประชาชนซังกันฆ่ากันแม่นบ่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มคิดได้แน่เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่โดยเฉพาะดาราไทยแลนด์นี่แหละเนาะหากินกับ ประชาชนนี่ละแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนาะ พี่น้องก็สิเป็นศัตรูเนาะศัตรูกันว่าซั่นเถาะ ครูก็จะย้านลูกศิษย์ว่าซั่นว่า มันก็ ซุมื้อนี้เนาะ แกงเฮาเห็นเนาะครูมันก็ ย้านลูกศิษย์ลางเทื่อครูก็ไปเอาลูกศิษย์เป็นเมียแม่นบ่ ก็มีแม่นบ่แต่ส่วนใหญ่พวกลูกศิษย์สมัยใหม่นี่เด็กเล็กเด็กน้อย ติดเหล้าติดยาเนาะมันก็บ่ย้านครูบาอาจารย์เนาะ มันก็ บ่ฟังว่าซั่นเถาะโดยเฉพาะ ครูที่เป็นคนดีเนาะที่เป็นมีศีลมีธรรมนี่ คันลูกอันศิษย์บ่มีศีลมีธรรมนี่ก็ บ่นับถือครูบาอาจารย์เนาะมันก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็สำเร็จเบิดแล้วเนาะ แล้วต่อมาบัดนี้ ผิดจะเป็นถูกว่าซั่นว่า ผิดจะเป็นถูกนี่เฮาก็เห็นเนาะจังนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์เนาะ แล้วเฮ็ดถูกปานใด เขาก็เฮ็ดให้เป็นผิดแม่นบ่ แล้วพวกเผด็จการ พวกอัน อันคนชั่วว่าซั่นเถาะ เฮ็ดผิดปานใดก็เป็นถูกไปยึดทำเนียบรัฐบาลเนาะพวกพันธมิตรตอนนั้นเนาะคุณสุเทพเนาะ หรือว่าพวกทหารแม่นบ่ฆ่าประชาชนแม่นบ่ล่ะ พวกพันธมิตรไปยึดทำเนียบไปยึดอันสนามบินกับ พวกพันธมิตรพวกสลิ่มก็ว่าถูกแม่นบ่ แต่ว่าพวกเสื้อแดงไปเรียกร้องประชาธิปไตย แม่นบ่ นายกทักษิณเราเฮ็ดดีแม่นบ่เราซอยเหลือประชาชน ก็เอาว่าเป็นผิดแม่นบ่ เราฟังประชาธิปไตยนี่เว้าถูกปานใดก็ให้เป็นผิด ฟังเผด็จการเฮ็ดผิดปานใดก็เป็นถูกอันนี้ก็แม่นเนาะก็ถูกเบิดพี่น้อง แล้วบาดที่นี่ ลูกจะล้างผลาญว่าซั่นมันก็แม่นก็ถูกอีกแม่นบ่ ซุมื้อนี้ลูกลูกก็ล้างผลาญพ่อแม่ติดยงติดยาเนาะติดการพนอกพนันแม่นบ่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่เงินทองพ่อแม่หาไว้ก็ ล้างก็ผลาญอันนี้ก็ถูกก็แม่นขึ้นมาก็เห็นเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้ คนพาลจะอหังการนี่เนาะ ก็แม่นอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวนี้เบิ่งแน่ล่ะ ผู้ใดแน่เนาะ อันรัฐบาลสุดนี้ก็ซ้ำเป็นคนพาลแม่นบ่ ปากขึ้นไม่แต่ว่าให้ผู้อื่นเคารพกฎหมาย แม่นบ่ล่ะให้ผู้อื่นฟังกฎหมายให้ผู้อื่นเฮ็ดถูกเจ้าของน่ะผิดแต่มือเข้ามาแม่นบ่ อหังการว่านั่น แล้วก็มา ปล้นผู้อื่นเข้ามาแม่นบ่ล่ะ เจ้าของผิดแต่มือที่แรกคันแม่นใส่เสื้อก็ใส่กระดุมผิดแต่มือที่แรกแม่นบ่มันก็ผิดมาเรื่อยแม่นบ่ล่ะใส่กระดุมกันเม็ดแรกผิดมันก็ผิดไปตลอดจนเสื้อแล้วเบิดโตเนาะ ประยุทธ์คือกัน รัฐประหารยิ่งลักษณ์เข้ามาแม่นบ่ปล้นอำนาจเขาเข้ามาอหังการว่าซั่นเถาะ ยุคนี้มันก็แม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะคนซัวสิอหังการนี่เนาะ มันก็แม่นอีหลีก็สำเร็จเนาะพวกเผด็จการทั้งหลายนี่เป็นคนซัวว่าซั่นเถาะรังแกประชาชนเอาเปรียบประชาชนเข้ากันกับนายทุนพากันเฮ็ดทุกแนวแม่นบ่ล่ะ ประเทศอื่นเมืองอื่นเขาเอาวัคซีนดีๆฉีดให้ประชาชนเจ้าของยังสิมาหาเศษหาเลยกับการ หาวัคซีนมาให้ประชาชนธรรมดารัฐธรรมนูญว่าปกป้องประชาชน ทางรัฐต้องดูแลประชาชนแม่นบ่คุ้มครองประชาชนแม่นบ่ แต่ประเทศไทยนี่ได้ฉีดได้ซื้อวัคซีนฉีดเอาผู้ใดอยากฉีด โดยเฉพาะของดีๆนี่เอาไปฉีดให้ซุ่มเผด็จการ ซึ่งประชาชนนี่เอาประชาชนเป็นหนูทดลองยาแม่นบ่ ตายก็สร้างมึงพิการก็สร้างมึงบ่มีกินก็สร้างมึงความคิดของเขาน่ะ ประชาชนก็ออกมาฮ้องระงมทั่วประเทศทั่ว ไปแม่นบ่เพื่อว่าเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องให้มีอยู่มีกินให้ได้ฉีดวัคซีนแม่นบ่ อันนี้ก็ อหังการซุ่มเผด็จการก็บ่ฟัง เนาะผู้มีอำนาจเผด็จการเนาะ คนซัวว่าซั่นเถาะ คนพาลว่าซั่นเถาะเนาะแม่นอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็ถูกเนาะก็เห็นแล้วในยุคนี้ล่ะ เนาะ คนบ้า จะเด่นดังนี่ ก็แม่นอีหลีคนบ้าบ้าบอบอซุมื้อนี่ ร้องรำทำเพลงเฮ็ดไปจังใดคนก็เบิ่งคนก็ฟังเนาะ แต่กี้ร้องเพลงก็ไปนำ ธรรมชาติไปนำ ความฮักไปนำการใส่ดำเนินชีวิตซุมื้อเขาร้องบ้าบ้าบอบอก็ดังเพลงนั่นน่ะ แม่นบ่ เฮ็ดไปจังใดก็ดังเต้นไปจังใดก็ดังแม่นบ่ ผู้เฒ่าผู้โถลูกเล็กเด็กแดง อันฟ้อนรำประเภทนี้อันดีงามของไทยนี่ให้ฟ้อนให้รำนี่บ่เอาบ่เต้น ผู้เฒ่าก็เลียนแบบเด็กน้อย เด็กน้อยก็พ่อแม่ก็บ่ได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะเห็นนำการนำงานเนาะทางภาคอีสานเฮาเต้นจักว่าเฮ็ดจังใดแน่เดาแงะเดาแง่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เต้นสวยๆงามๆบ่เอาเต้นไปคือหมูคือหมาติดเซิงนี่เนาะก็พะขอโทษเด้อพี่น้องที่เว้าหนักไป เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนลูกหลานเฮาก็เต้นไปผู้เฒ่าแทนที่สิสั่งสอนลูกหลานเนาะ บางคนดอกว่า ก็ไปเฮ็ดนำเขา คนบ้าๆบอๆก็สิเด่นสิดังแม่นอีหลี คนเขาก็เข้าไปเบิ่งเนาะ อยู่ใน Facebook หรือว่าอยู่ในอีหยังเนาะก็แม่นอีหลีพี่น้อง คนมีสตังค์สิเป็นเทพเจ้า ก็แม่นอีหลี เฮ็ดซัวปานใดเนาะพี่น้อง คือคุณธรรมนัสนี่นะติดคุกติดตาราง แม่นบ่ อยู่ออสเตรเลียสี่ปีติดคุกเนี่ยนะ เมืองนอกนี่คันบ่ผิดอีหลีเขาบ่จับเด้บ่ว่า ยัดข้อหาให้คือประเทศไทยเด้พี่น้องมันผิดอีหลีเขาจังจับ คันจับแล้วไปอันบ่มีความผิดฟ้องเอาจน ผู้มาจับเฮาหรือเจ้าหน้าที่นั่นน่ะกิ๊บหายพุ่นแหละคันแม่นอีหลีเนาะ แต่ว่าประเทศไทยนี่ผัดตรงกันข้ามเนาะ คนอัน คนมีตังสิเป็นพระคือเป็นพระเจ้า ซัวปานใดคนก็นับถือกราบไหว้คำทำนายเนาะมันก็สำเร็จเบิดแล้วแม่นบ่พี่น้อง มันก็สำเร็จเบิดแล้วที่ว่า อัน มันสิเป็นอีหลีก็เกิดขึ้นในประเทศไทยเบิดแล้วเนาะ คนผิดก็สิเป็นถือคนถือสิเป็นผิด